สวัสดีค่ะ พบกับช่องโหราวาไรตี้และดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำที่ 25-31 กรกฎาคม 2565 ให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์โดยใช้หลักการลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับฟังได้นะคะ สำหรับในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีพิจิก โคจรเป็นมหาจักรอยู่ในภพสุภะไปทำมุมตรีโกณร่วมธาตุน้ำกับลัคนาราศีพิจิกค่ะ และดาวอีกหนึ่งดวงที่ส่งผลดีในเรื่องการงานของคุณนะคะ ในสัปดาห์นี้ก็คือดาวพุธค่ะ ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนลาภะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนมรณะ โคจรเป็นราชาโชคไปอยู่ในภพกรรมะเรือนการงานค่ะ เล็งกับดาวเกตที่โคจรอยู่ในภพพันธุนะคะ ส่งผลดีกับในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะทำให้คุณนั้นมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานค่ะ โดยเฉพาะกับงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณติดต่อกับชาวต่างชาติโดยตรง หรือว่าทำงานในบริษัทของคนต่างชาติก็ตามค่ะ สัปดาห์นี้คุณจะได้รับข่าวดีจากการติดต่อการเจรจากับต่างประเทศค่ะ หรือเป็นการได้รับอะไรดีๆในเรื่องของงานที่มาจากสิ่งที่คุณไม่คาดคิด หรือว่ามาจากต่างประเทศค่ะ และใครที่ติดต่องานกับลูกค้าทางไกลก็มีโอกาสจะรับผลดีเช่นกันนะคะ ส่วนดาวอังคารดาวเจ้าเรือนของชาวคณาราศีพิจิกนะคะ ยังโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพอริค่ะ ไปอยู่ร่วมกับดาวพระราหูคู่ธาตุลมนะคะ ที่เป็นเจ้าเรือนพันธุค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวคณาราศีพิจิกยังคงต้องคอยแก้ไขปัญหาจุกจิกต่างๆ ในเรื่องของการงานค่ะ แล้วก็มีในเรื่องของการงานที่ต้องเร่งรีบต้องจัดการให้เรียบร้อยทันกำหนดด้วยค่ะ แต่สิ่งที่ต้องระวังในสัปดาห์นี้ก็คือเรื่องของการสื่อสารการเจรจาด้วยเช่นกันนะคะ เพราะดาวพุธที่ไปโคจรอยู่ในเรือนการงานนะคะ ซึ่งเป็นเรือนของดาวอาทิตย์นั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องพูดจาดีมีหลักการค่ะ พยายามใช้การสื่อสารให้เข้าใจด้วยหลักวิชาการนะคะ เพื่อให้ผู้ฟังเกิดความเชื่อถือค่ะ และจะส่งผลดีให้คุณมีความสำเร็จในเรื่องของการงานค่ะ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีพิจิก โคจรไปเกษตราธิบดีอยู่ในภพปุตตะทำมุมตรีโกณร่วมธาตุน้ำกับลัคนาราศีพิจิกค่ะ ก็ต้องบอกว่าการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นยังดีอยู่ค่ะ จะมีเงินเข้ามาให้ใช้จ่ายตลอดนะคะ แต่ชาวลัคนาราศีพิจิกเองก็ต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินของคุณด้วยเช่นกันนะคะ และในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวศุกร์เจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนวินาศโคจรไปอยู่ในภพมรณะ ซึ่งเป็นเรือนของดาวพุธคู่ธาตุน้ำค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกที่ยังโสดในสัปดาห์นี้นะคะ คุณมีโอกาสจะพบรักจากโซเชียลจากทางออนไลน์ค่ะ แต่ว่าดาวมฤตยูที่โคจรอยู่ในภพปัตตนินะคะ ก็ยังส่งผลให้จะมีพวกที่ชอบทำตัวแปลกๆ เข้ามาชอบเข้ามาจีบคุณก็มีเช่นกันค่ะสำหรับคนที่มีคนรักมีคู่อยู่แล้วสัปดาห์นี้นะคะ ช่วงนี้คุณกับคนรักอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันค่ะ เพราะคนรักของคุณนั้นมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ แต่ความรักก็ยังมีความเข้าใจกันดีค่ะ ก็ขอให้ชาวคณาราศีพิจิกทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ และถ้าคุณชอบคลิปคำพยากรณ์นี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้โหราวาไรตี้และแพรวพยากรณ์ด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณอยากรับฟังคำพยากรณ์จากช่องโหราวาไรตี้กดติดตามเอาไว้นะคะ เพราะเราจะลงคลิปคำพยากรณ์ให้คุณฟังทุกสัปดาห์ค่ะ